เงินเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือคน เพราะเงินเกิดจากคนหา ดังนั้นแล้ว เงินจำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่เราก็ไม่ลืมคนที่อยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าเรา สำคัญอย่างยิ่งคือเราก็ต้องมีศาสนา ต้องหมั่นทะนุบำรุงจิตใจตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรม เต็มกำลังความสามารถ ให้รู้จักบุญคุณทดแทนพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามา ให้รู้จักภาระที่เราต้องมี ที่เราต้องรับผิดชอบ เราจึงจะไม่ได้เสียชาติที่ได้เกิดเป็นคน และสำคัญที่สุด เงินเป็นสิ่งจำเป็น และการวางเงินนั้นสำคัญเป็นอย่างมากต่อการดำรงชีวิตในอนาคต ถ้าเราวางเงินผิดที่ มันจะทำให้เราไม่มีเวลาที่จะไหว้พระ สวดมนต์ ดูแลครอบครัว ดูแลญาติพี่น้อง ให้เวลากับตัวเอง การวางเงินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างมาก เงินถ้าวางในธนาคารก็จะมีดอกเบี้ยเงินฝาก ถ้าวางไว้ที่วัดก็จะเป็นทำบุญ ถ้าวางไว้กับลูกกับเมียญาติพี่น้อง ก็จะเป็นการทำทาน ถ้าวางไว้ในที่ดินหรือว่าหุ้น ก็จะเป็นการลงทุน เราเลือกเอาว่าเราจะวางเงินไว้ส่วนใดบ้าง มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าวางถูกที่เราก็ทำงานน้อย ถ้าวางผิดที่เราก็ทำงานเยอะ ใช้แรงเยอะ